ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนจิตใจดี เธอมีความแบบมุ่งมั่น เธอพยายามที่จะให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ใส่ใจผู้อื่น ดูแลผู้อื่น เยียวยาผู้อื่น มีความเมตตา จิตใจดีชอบทำบุญ ทำบุญทั้งต่อคนต่อสัตว์ เธอเป็นคนที่ น่ารักนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล มีความยุติธรรม รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง ทำอะไรเธอมักจะ มองด้วยความเป็นจริง เธอมีความรอบคอบ มีความแบบว่า ไม่เอาเปรียบใคร แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เป็นคนคิดมาก เครียดง่าย ยึดติด หรือว่าเธอจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย ก็มักจะผ่านการคิดไตร่ตรองทบทวน ไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรแบบว่าเอาแต่ใจ แต่เป็นคนทำอะไรด้วยเหตุด้วยผล เวลาที่เธอจะพยายามอะไรก็ตามเนี่ย เธอจะคิดก่อน ก่อนที่จะทำ แล้วก็ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆทำสิ่งนั้น รวมถึงเรื่องความรักด้วย ถ้าเธอรู้สึกว่าเริ่มทำแล้วมันออกมาไม่ค่อยดี ผลลัพธ์ไม่ค่อยดี เธอจะหยุดก่อน หยุดเพื่อดูสถานการณ์ หยุดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆสื่อสาร หรือว่าค่อยๆ ดูใจ แล้วพอเธอเคลียร์พลังงานได้ เช่นถ้าเธอรู้สึกว่ามันจะเครียด จนเกินไป มันจะยึดติดกับความสัมพันธ์นี้จนเกินไป เธอก็จะหยุด แล้วเธอก็ค่อยๆ reset ตัวเอง ค่อยๆเคลียร์พลังงานของตัวเอง ให้มีความสุขขึ้น ให้มีความสนุกสนานขึ้น ให้พร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์มากขึ้น เพราะอย่างที่บอกว่าเธอเป็นคนที่เครียดง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอจะเก็บ เอาหลายๆเรื่องมาใส่ใจ ทั้งที่จริงๆแล้วเธอเป็นคนนิ่งนะ เป็นคนสงบ แต่พอเรื่องความรักเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยไม่ง่าย ไม่ได้สงบง่ายๆเหมือนกัน แต่ ฉันเองก็ขอบคุณเธอนะที่บางทีอ่ะเธอเป็นคนที่ด้วยความที่เธอเป็นคนมีเหตุมีผลเนาะ เธอก็จะรอคอย รอดูความจริง รอถามความจริง รอทบทวนความจริง ไม่ใช่เป็นคนที่ใจร้อนน่ะ แล้วเธอก็เป็นคนรักที่น่ารักนะ เธอรักครอบครัวมากๆ ฉันชอบความใส่ใจ ดูแลเอาใจใส่ของเธอที่มีต่อครอบครัว ต่อพ่อแม่ พี่น้อง ญาติ หรืออะไรก็ตาม เธอเป็นคนอบอุ่นในตัวเอง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ เธออาจจะเป็นผู้นำของคนในครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ในขณะเดียวกัน เธอเองก็มีคนสนับสนุน มีผู้ใหญ่รัก มีผู้ใหญ่เอ็นดู แล้วเธอก็เป็นคนที่เป็นแม่พระ เป็นพ่อพระ ใจเย็นใจดี ดูแลคนอื่นๆได้ดี ฉันนะชื่นชมเธอนะ ชื่นชมเธอมาจากหัวใจเลย ว่าเธอเป็นคนที่งดงามจากภายนอกและภายใน เป็นคนที่น่ารักจริงๆ โดยที่ไม่ได้มีการเสแสร้งอะ เป็นตัวเธอที่แบบเป็นธรรมชาติแบบเนี้ย ซึ่งมันดีที่สุดแล้ว และฉันก็ชอบในสิ่งที่เธอเป็นแบบนี้ด้วย